บ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยว ผมขอเช็คเช็คเช็คเสียงแป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงครับผม อ่าเดี๋ยวไปหน้ากาชาเลย ผมต้องดูไงผมไลฟ์ผ่านอ่า จะไลฟ์ไลฟ์ลงในเฟซก่อนครับผมแล้วก็อัดลงลงลง YouTube มันก็เลยจะ ขรุขระนิดหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมแต่คลิปผมแป๊บเดียวไม่นาน ก็วันนี้ครับ เราจะมาอ่าโคยันเออผมเรียกถูกแล้วน้องโคยัน โคยันสกายาแห่งแสงโอเคทำไมมันต้องแห่งแสงด้วยก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องลอสเบลนะครับผมขออภัยไว้ตรงนี้ด้วย เช็คเช็คเช็คเสียงแป๊บนึงโอเคครับผมทุกอย่างเรียบร้อยโอเคครับเปิดเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเปิดการันตี โชว์เกลือไปแล้วมีคนเขามาบอกว่าน้อง ฟันก๊อกหรือแวนโกะอ่ะโอเคอยู่ครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะผมก็เห็นมีคนใช้อยู่นะคุณแนซิล่าใช้ใช้บ่อยนะผมก็นึกว่าเป็นตัวอวยไงขอเปิดสามดาวจาก Fame Point ก่อนนะครับผมไม่มีครับไปต่อครับผมต่อเลยครับเอ้ Fame Point ผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย ผมยังไม่มีลิลลี่ครบ เอ็ม พี ห้า เลยเนี่ยโอ้มีอยู่แสนกว่า Fame Point ผมก็ยังหลงเหลงเช่นเดิมครับเพราะว่ากิจกรรมของญี่ปุ่นนี่ ไม่ได้ทำบ่อยครับผม อาจจะเปิดไม่เยอะดีกว่าเมื่อกี้สี่สามดาวออกแล้ว ความจริงมันช่วยนะแต่หลังๆ เอามาแล้วโอเคโอเคเปิดอีกนิดหลังเซอร์แวนสามดาวเนี่ยมันออกบ่อย เอ้ยมันออกยากพูดผิด โอเคครับเราไปต่อเลยครับ ก็เนี่ยผมจะมีเพชรจริงอยู่อ่ะมันจะเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับถามว่าทำไมต้องเปิดโคยันสกายาแห่งแสงเพราะว่าผมไปอ่านมาแล้วครับมันคือขั้วอำนาจใหม่ครับผม มันเป็น Assassin support ที่เก่งที่สุดตอนนี้ครับผมเพิ่งพิสดารมากครับปกติ Assassin จะไม่ใช่พวกแนว support แต่คงเพราะว่าเป็นเกมยุคใหม่แล้วครับอะไรอะไรมันก็อ่าดี ดี ดับเบิลยู คงจะมองว่าเกมมันมาไกลแล้วอ่ะจะให้ทุกอย่างมันสมดุลคงเป็นไปไม่ได้อ่ะก็เลยจัดตัวแรงๆมาเลยถือว่าเป็นตัวที่มาดักเยอะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโอเวอร์ลอนที่เป็นคลาสใหม่อ่ะอันนี้ถือว่าไม่ spoil นะครับถ้าถ้าถ้าใครคิดว่า spoil ก็ปิดไปก็ได้เพราะว่า อ่าภาพคลาสใหม่มาแล้วครับโอเวอร์ลอนพรีเทนเดอร์ เป็นคลาสน่าจะเป็นคลาสแนวชั่วร้ายนะผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดครับเห็นเขาบอกว่าไอ้น้องก็บอกว่ามันชนะ Foreigner ซึ่งในเรื่องตรงนี้ยังไม่ได้ไปตามนะครับ Lost Belt หก เอาว่าเป็นว่าผมเปิดอะไรแล้วกันครับคือเป็นตัวที่ต้องมีครับ สองร้อยผมอาจจะเปิดหนึ่งร้อยครับ ตอนแรกผมกะจะไปไปรออาร์บี้ไว้น้ำแต่น้องก็บอกว่ามัน rerun ไปแล้วคลิปที่ผมบอกว่าอาจจะมาคือผมจำผิดครับผม ตอนปีนี้อ่ากิจกรรมว่ายน้ำของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาไวครับผมฉะนั้นก็คงไม่มีแล้วครับเดือนสิงหาแล้วก็อ่าก็ไม่มีกิจกรรมอาจจะไม่มี เป็นอีเวนต์ใหม่ครับเอาง่ายๆเออผมจำผิดเองแหละมันอ่าเขาแจกอ่า ยู จี ใช้หอกไปแล้วผมก็รับมาแล้วก็ลืมลืมครับ พอมาเล่นเยอะเพราะผมเห็นผม เอ็น เอ มันเป็นว่ายน้ำผมก็เลยเข้าใจว่าเป็นว่ายน้ำนี่เพชรจริงนะครับ เปิดไปก่อนครับให้เปิดวันนั้นวันนั้นหนึ่งโลโอ้โหเกลือครับ โคตรจะเกลือเลยครับ ซี อี นี่ผมไม่เคยคิดจะใช้เลย โอเคสามสิบ โอ้ถ้านโปเลียนออกนี่ ร้องไห้เลยเนี่ยไม่อยากได้เนี่ย โอ้ไม่แหลกเลย คงจะเปิดร้อยอ่ะไม่บนนะครับรอบนี้เกลือก็คือเกลือแล้วกันโอ้ เพราะผมถือว่าผมดวงดีสุดๆไปแล้วอาร์ทิเลแคตเตอร์ ถือว่าดวงโชว์เทพไปแล้ว เมื่อกี้ก็เกลือกับเคาน์เตอร์ไซส์มานะ เปิดหาทหารไม่ออกเลยเปิดไปเกือบสี่สิบโลอ่ะไม่ได้อัดคลิป พออัดคลิปแล้วมันไม่ค่อยออกก็เลยไม่อัด <laughs> คือความจริงหน้าเกลือโชว์นะแต่เมื่อกี้เออเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาอัดเคาน์เตอร์ไซส์เกลือโชว์แล้วกันแต่รอบนี้เอานี่เกลือโชว์ไปก่อนแล้วกัน ถามว่าเกมนี้ ความรู้สึกว้าวมันอาจจะน้อยลงอ่ะผมพูดลำบากนะ มันน้อยลงมากนะ อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือยังไงหรือมันมีเกมใหม่เข้ามา ทำให้เรารู้สึกว้าวขวาน่ะหรืออาจเป็นเพราะผมเหนื่อยหรือเป็นเพราะสังคมมัน โหดร้ายด้วยหรือเปล่าตอนนี้ครับผม ก็ตอนนี้ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนผมแนะนำให้ไปฉีดนะครับผม คือโจไบเดนออกกฎแล้วว่า เอ้ยคือพยายามผลักดันกฎหมายให้ทุกคนฉีดวัคซีนครับเพราะว่าเดลต้ามาแรงครับผมเข้าใจคุณพวกคุณกลัวผมก็กลัวครับผม แต่ว่าคือมันก็มีสื่อหลายหลายแขนงออกมาบอกนะว่าการฉีดวัคซีนมันทำให้คุณ เวลาอ้าวอ้าวอ้าว ใช่ไหมขอ มาแล้วมันต้องมาแล้วว่ะ โอ้ my god what what the fuck Jesus Christ โอ้ my god โอ้ ปลื้มปีมปลื้มปีมอืมมันปลื้มจริงๆหมดไป ไม่เยอะนะถ้ารวมรอบที่แล้วด้วย อย่างนี้แหละที่สังคมต้องการครับผมเออมันทำให้เรามีกำลังใจ ผมเห็นน้องส่งมากิ่งผมมากออกอ่ะผมก็อดทนทนไม่ไหวเฮ้ยผมอยากกลับมาเล่นเลยกลับมาปั้นเลยครับผมโอ้โหคือปั้นเยอะแต่ว่า มันตัวอวยด้วยนะ ตัวโคยันเนี่ยเห็นมาหลายเนื้อเรื่องแล้วโผล่มาแวบๆผมอวยนะน้องเขาเซ็กซี่อยู่เออมันต้องโผล่มาอย่างนี้โอ้โหสามสิบโลออกเลย สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดโอ้โห รู้สึกคุ้มค่าแล้วที่เติมให้ ดี ดับเบิลยู ไปหกร้อยบาท ตอนนั้นเกลือกับอาร์บี้ รู้สึกเซ็งเลยวันนั้นน่ะ เซ็งไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เออมันต้องอย่างนี้สิมันต้องมีอะไรดีๆมั่งสิครับปีนี้ปีของผมอะเนี่ย ดี ดับเบิลยู กลัวผม กลัวผมเทใช่ไหมเนี่ยโอ้ยผมไม่เทหรอกกิจกรรม เอ็น เอ ผมก็ทำอยู่ ปั่นเป็นเต่าเลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวขอเซฟภาพหน่อยนะน้องโคยันเนี่ยอืมสุดที่รัก เสียงภาพเป็นไง
この度は召喚のほどありがとうございます。
โอ้เสียงภาพน่ารักมากให้เสียงภาพคุณมากเลยนะ
潜入、生産、商談、販売。
โอ้น้องก็พูดว่าอะไรนะเซยูเซอะไรเนี่ย เสียงบาดใจมาก
人類の皆様のあらゆるニーズにお応えするエヌエフエフサービス代表、
ผมเห็นชุด ชุด ชุดที่มากกว่านี้ชุดปลดล็อกสุดท้ายอะเซ็กซี่มาก
タマモビッチ・コヤンスカヤ光。
อื หือ
ここに参上いたしました。
โอ้ยอะไรเนี่ยอย่าเข้ามาในไลฟ์สิ
え？
โอ้ยปึ้มปิ่มปึ้มปิ่ม
なんで来た？
คลิปนี้ก็
相容れない敵同士のはず。
ก็ขออำลาไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วกันครับผม
ええ、それはまさしく。
ก็ขอบคุณทุกคนมาก
私もそこは永遠に忘れませんが、
ที่แวะมาก็อวยพรให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม
今回は少しだけ予定の前倒し。
อืมพูดแข่งกับน้องเขาบอกว่าเนี่ย
未来からやってきた万能美人秘書型バニー。
ให้น้องพูดจบก่อน พูดยาวมาก ค่อยไปอ่านคำแปลที่หลัง
ということで、
เออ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 
毒をもって毒を制す。
จากที่รักจ้า จากคุณน้องจ้า
そういうの、
เป็นจิ้งจอกใช่ไหม
お好きでしょう？
ดูสิโอ้โหมาเลยคนละแนวกับทามาโมนะ โอเค โอ้โห ก็ผมจะบอกว่าวัคซีนวัควัควัคซีนนะครับผม ถ้าคุณฉีดอะอย่างน้อยว่า คุณฉีดกันไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยมันจะทำให้คุณโอกาสไอ้นั้นน้อยลง แต่ถามว่าคนที่มันมีอาการช็อกหรือแพ้เนี่ย ผมก็เข้าใจครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านแล้วกันครับผม เพราะว่าบังคับใครใจไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันครับผมและขอทุกคนโชคดีกับเกมกาชานะครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ